ปกติถ้ามันมีอัปเดตน่าจะมีเอ้ยถ้าถ้าจะตัวใหม่เข้ามามันน่าจะมีอัปเดตให้ใน ที่ที่เราโหลดอะ App Store อะไรอย่างเงี้ยอย่างผมโหลดใน App Store มันน่าจะมี ให้เข้ามาเนาะใน App Store นะครับผมให้อัปเดตแล้วก็ตัวใหม่มาพร้อมกับการอัปเดตเป็นปกตินะส่วนมากอัปเดตมาก็ต้องมีตัวใหม่มา ตอนนี้ยังไม่มีขึ้นอัปเดตอะไรเลย ฝนฝนหยุดเบาแล้วนะ อุ้ยเดี๋ยว Nurse ว่ะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย วิ่งมาเจอผมเฉยเลย จุติสองนะครับผมคนนี้ ตกใจหมดเลยวิ่งมาเจอผมพอดีเลยวิ่งแบบฟุกๆป่ะ น่าจะเห็นรอยเท้าผมวิ่งนิดนึงว่ามันเลยมันมันเลยเห็นป่ะ เดี๋ยวผมฮิวเก้าเก้าไว้ก่อน โปเปล่าไม่บ้านใครฝนตกบ้านผมเนี่ยฝนตก ไม่รู้ดิมันวิ่งฟุกๆมาพอดีกับผมเลยนะ มาถึงข้างหลังผมเลยอะ มันจะเห็นรอยเท้าผมนิดๆหน่อยๆเหรอวะ เอาเอาเอา เดี๋ยวมันมา มันมาแล้ว มันบิงแม่นแต่ว่าบิงแรกไม่รู้ว่ามันเห็นรอยเท้าผมนิดนึงที่ผมเดินนิดนึงเฮ้ยแต่ผมเดินตลอดไม่เหรอวะไม่ได้วิ่งวะ ไม่คิดว่ามันจะเห็นนะ ปั่นไฟก่อนตอนนี้ไม่ได้ปั่นไฟเลย ไม่โปรหรอกจุดที่สองอะ ผ่านเวลาทำการบ้านเพื่อจาคนเดียวนะรู้ไหมว่า ฝนไม่ตกครับ จูงเดินแบบไม่ต้องมองหลังจริงๆจูงเดินไม่ต้องมองหลังเยอะก็ได้นะวิ่งมั่วๆซั่วๆมันก็เดาทางยากแล้วจริงๆไอ้พวกวิ่งมั่วๆเนี่ยเดาทางโคตรยากเลยผมบอกแค่นี้ ดึงไปโซนนู้นก่อนเขาเพิ่งช่วยคน เดี๋ยวถ้าดึงไปโซนใกล้ๆคนช่วยเดี๋ยวมันไปซ้ำคนช่วยไง ตอนนี้เขาเริ่มเกมได้ดีนะครับผม the Nurse ถ้าเราเริ่มเกมไม่ดีตอนนี้เราต้องเหลือเครื่องปั่นไฟสองเครื่องแล้ว ตอนนี้ต้องรีบปั่นไฟครับผม ตอนนี้เราต้องรีบปั่นไฟรัวๆครับผมเพราะว่าถ้าไม่ปั่นไฟเขาชนะแน่นอน เพราะเขาบิงแมนอยู่ ตอนนี้เราโดนเขาคุมเกมอยู่ด้วยเราไม่ได้คุมเกมเขาคุมเกมตอนนี้ มา ต้องรีบปั่นไฟด่วนๆเลยอะ ไม่ปั่นไฟสู้ไม่ไหวอะ เจ็ดสิบสองด้วยว่ะใจเย็นครับผมใจเย็นเดี๋ยวเจ็ดสิบสองให้ครับผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัวนี้น่าจะเจ็ดสิบสองไม่ได้นะดูจากลักษณะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจ็ดสิบสองให้ดูแล้วกันนะน้อง เอ็น ที Gaming เอา อ้าวเปลี่ยนเป้าหมายมาผมเฉยเลยกำลังวิ่งกลับมาปั่นไฟ เขาเรียกว่าจูเนิร์ดแบบ no look back no look back no look back เขาเรียกว่าวิ่งมั่วแบบ no look back No look back the nurse บอกไม่เอาแล้วไอ้นี่วิ่งมั่วแบบ no look back เป็นไล่คนอื่นดีกว่า เสียเวลามันวิ่งมั่ว <laughs> the nurse บอกอย่างนี้ เอาเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะวิ่งมั่วจะหลงเองแล้วเนี่ยโอ้ยมันติด thanatophobia สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ยเจ็บกันทุกคนเลย เครื่องปั่นไฟไหนวะเนี่ยเอา อุ้ยมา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  ปั่นไฟให้เสร็จก่อนปั่นไฟให้เสร็จก่อน ด่วนๆเดี๋ยวจะเล่นยากครับผม ปั่นไฟเสร็จฮิว ด่วนๆ regroup ด่วนๆไอคนจู๊ก็อย่าเพิ่งล้มแล้วกัน ขออีกสักแป๊บ เฮ้ยมามามาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แทงหลังวะ ผมเทรดให้ได้ก่อนนะ ประตูอยู่ไหนวะเอาอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น ผมทีเดียวล้มด้วยเอ้ยไม่ใช่ผมคนเดียว อีกสองอีกสองคนก็ทีเดียวล้ม เอออยู่นู้นไหนเดี๋ยวเนิร์ดไม่ต้องมาเอาเอาเอาทีเดียวล้มหมดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย สวยสวยสวยเปิดประตูเก้าเก้าไว้ต้องฮิวก่อนไม่มีโนวัน ผมผมต้องฮิวให้น้องก่อนเพราะว่าผม ยังไม่โดนทับเสาเลย ยายาเก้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 า มันมามันมามันมายาเอาเปิดเลยโอ้โหกลัวจัดเลยเพื่อนเรา ผมออกได้อยู่ ฮิวเผื่อไว้ ส่งเวลาให้ได้มากที่สุดอ่ะไม่งั้น ไม่ได้ ไม่งั้นเล่นยาก น้องคอต้าล้มป่าวะ อยู่ตรงประตูยังน่ะ ไปบล็อกไปบล็อกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปติ๊กใส่มันอย่าไปติ๊กใส่มัน เออ อีกคนนึงออกได้ปะวะ น่าจะออกได้ปะ โอเคออกได้ครับผมสวย เฮ้ยอยู่หน้าประตูมันจะชิวไปปะวะ เฮ้ยอยู่รอ the Nurse ด้วยเอาออกเรียบร้อยออกสี่ไปครับผมสวย จี จี Good Game ครับผม ดับเบิลยู พี Well Play นะ เขาเอา perk อะไรมาเนี่ย Thanatophobia แล้วก็ perk อะไรไม่รู้ผมไม่เคยเห็นไว้กันหนึ่ง มีหัวหมูแล้วก็บาร์บีคิวนะครับผมเอา recharge เร็วกับ เอา recharge เร็วเอ่อปานกลางมากับ ตีผ้าแล้วหายเหนื่อยเร็วนะครับผม